แจกโค้ดสุ่มไก่ตันผลถาวร วันนี้อยู่กับพี่ซีดในร้าน DDEEDSHOP วันนี้พี่จะมาสุ่มกล่อง สี่สิบเก้า ผลถาวรให้ดูทุกคนว่ามันจะได้ไก่ประมาณไหน แล้วก็จะมีโค้ดมาแจกด้วย โอเค ทุกคนก่อนที่เราจะมาแจกโค้ดเนี่ย เดี๋ยวเรามารีวิวร้านพี่สักนิดนึง ร้านพี่ตอนนี้ก็รับกด game pass นะทุกคน แล้วก็มี Blox Fruits All Star Anime Defender Anime Defender ก็รับกด game pass นะมันมาใหม่ Blox Fruits จะมีไก่ตันขายไก่ตันเผ่า วี สี่ ขายสเปคเจ็ดหมัดสมอดาบทุกเผ่าทุกขั้นเลยนะทุกคนอันนี้โหดมาก รับฟาร์มทุกอย่างในเกม มีบริการกด game pass และผลปีศาจถาวรด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันเติมโค้ดเลือกอันล่างนะทุกคนแล้วก็เอาโค้ดนี้ไปใส่คลิปที่แล้วมีคนบอกว่าโค้ดน้อย รอบนี้พี่เพิ่มจำนวนคนได้มากกว่าเดิม ห้า เท่า ถ้าใครยังไม่ทันอีกเนี่ยต้องไปกดติดตามเพจพี่นี่ตรงนี้ขวาล่างเลื่อนลงมาล่างสุดจะเจอเพจพี่ที่แจกโค้ดที่เพจด้วยไปกดติดตามเพจเอาไว้ แล้วก็กดติดตามช่องพี่กดกระดิ่งด้วยจะได้ทันโค้ดคลิปหน้าโอเคใช้โค้ดได้เลย ได้มาฟรี เก้า เค ดี แล้วเราก็เติมเงินได้ตรงนี้นะทุกคนเติมด้วยซองอั่งเปานะวิธีการเติมก็ตรงนี้เลยง่ายๆนะสร้างซองอั่งเปามาเติมได้เลย ร้านพี่จดทะเบียนการค้าแล้วไม่ใช่ร้านปลอมนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะทุกคนกล่องกล่องกล่องนี่นะผลถาวรเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับก็มันจะการันตี หกถึงเจ็ด หมัดผลถาวรยอดฮิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะมีผลเสือผลจิ้งจอกผลโมจิตื่นนะที่ฮิตๆนะทุกคนการันตีเวลตันด้วยโอเคไปเรามาจัดกันเลย สี่สิบเก้า อัดคลิปไปด้วยนะเพื่อการเคลมแต่ส่วนใหญ่รหัสไม่มีปัญหาหรอกโอเคได้ไก่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาไปเข้าเกมนะทุกคนถ้าใครเข้าไม่เป็นก็ทักมาถามแอดมินพี่ได้ที่เพจพี่มีแอดมินบริการตลอดแต่ไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะเข้าเกมมาแล้วนะครับทุกคนเป็นผลจิ้งจอกเลยว่ะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าผลอะไรนะถาวรคือตอนนี้ใช้ผลจิ้งจอกอยู่นะครับแล้วก็มีเจ็ดหมัดด้วยนะทุกคนแล้วก็สมอเรือด้วยนะครับน้องๆเผ่า วี สี่ ด้วยนะครับเป็นเผ่าไซบอร์กนะครับทุกคนเออเพิ่งเห็นปีกหุ่นยนต์ก็มีเงินอยู่สิบเอ็ดล้านเงินม่วง เก้าหมื่น นะครับโอเคของในคลังก็มีดาบคู่ด้วยกีตาร์ด้วยนะทุกคนแล้วก็มีอุ้ยผลโมจิเฮียมีผลโมจิด้วยทุกคนแล้วก็ผลพระเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราได้ผลถาวรไหมนะทุกคนก็ผลถาวร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คือถ้าไม่ได้ผลถาวรอ่ะของแค่ที่มีเนี่ยก็คุ้มแล้วอุ้ยเป็นผลคิสเนะนะครับทุกคนที่เป็นผลถาวรนะครับถ้ามันมีเขียนว่าใช้หรือใช้อยู่อ่ะแสดงว่าผลถาวรนะทุกคนเนี่ยถ้ามันขึ้นว่าดูอ่ะแสดงว่าไม่มีนะโอ้โอ้ผลถาวรก็คือมีแค่ผลคิสเนะนะครับทุกคน สี่สิบเก้า บาทได้หนึ่งผลก็คุ้มแล้วนะครับน้องๆแต่มีผลโมจิในครั้งด้วยนะครับทุกคนโคตรคุ้มเลยครับน้องๆก็ถ้าใครอยากจัดตามนะครับกล่องสุ่มเผ่าวีสีก็เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนร้านพี่เองนะครับน้องๆไม่โกงแน่นอน